ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง Bai Buriram กันมาอีกแล้วพี่น้อง วันนี้มีเรื่อง อันช็อก <laughs> ให้ฟังนะคะเพื่อน นี่นะคะ อันเบื้องหลังพี่ไปนี่คือ Reject Shop นะเพื่อนๆ พี่ไปเพิ่งเข้าไป และก็ ตอนที่เรายืนรอจ่ายค่าของนั่นเพื่อน เออ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะอัน เข็นรถเข็นแล้วก็มีของอยู่ในรถเนาะกำลัง จะเช็คบิลนะอันน้องคนผู้ชายเขาก็สแกนสแกนหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เอาของใส่ในรถเข็นเป็นบางส่วนเนาะ เออ ทีนี้ น้องผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าเขาลืมบัตรอยู่ที่รถนั่นเพื่อน น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ คนที่ซื้อของเนาะบอกว่าลืมบัตรอยู่ที่รถแล้วมีของใน trolley เขาเข็นรถออกมาด้วยพี่น้อง เข็นรถออกมาด้วยและก็ ไม่ได้มาที่รถเพื่อนเข็นรถออกมาแล้วเข้าไปอีกห้างหนึ่งเฉยเลย แล้วพี่ใบก็ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยถามน้องคนนั้นว่า รู้จักผู้หญิงคนนั้นเหรอเพื่อนๆรู้จักผู้หญิงคนนั้นเหรอเด็กคนนั้นไม่รู้จักทีนี้ ฉุกแกน้องคนนั้นเลยฉุกคิดขึ้นมาได้เลยเรียกน้องแคชเชียร์ออกมาแล้วก็บอกว่าโดนขโมยของโดนผู้หญิงคนนั้นขโมยของ แต่ว่าเขามีกล้องวงจรปิดนะเพื่อน ถ้าเกิดเผลอๆคืนนี้อันพี่ใบได้ออกข่าวทีวีแน่ เพราะว่ายืนอยู่ใกล้กับคนนั้นน่ะพี่น้อง เรายืนตอนรอเช็คเงินเนาะเพื่อน <laughs> ยืนแค่ยืนใกล้เขาเฉยๆแต่ไม่มีหุ้นส่วนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องหรอก ยืนแล้วมีการถามน้องคนนั้น เนื่องจากเด็กผู้ชายที่ขายของอยู่ในร้าน Reject Shop นะวัยรุ่นอยู่ประมาณ18 ปีประมาณนั้นแหละเพื่อนยังเด็กๆอยู่เลย17 18นั่นแหละขายยืนเช็คของอยู่ที่แคชเชียร์นะเพื่อนเออ คงคิดไม่ทันว่าจะโดนลักษณะนี้นะ แต่ก็คือว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันมีกล้องจับหน้าเราอยู่เพื่อนกล้องจับหน้าเราอยู่ เราไงเขาก็ จับได้อยู่ดีเพราะคนในเมืองนี้อ่ะเออ พี่น้องก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ เนี่ยเพิ่งเคยมาเห็นกับตาในการขโมยของต่อหน้าต่อตาเพื่อน เออ เราไม่เคยเห็น แม้แต่ในเมืองไทยเราก็ไม่เคยเห็น เนี่ยต่างประเทศเห็นครั้งแรกเนี่ย เอากันให้เห็นต่อหน้าต่อตาเรายืนอยู่ เช็คของเช็คของเช็คของเช็ค แล้วก็มีหมวกมีอะไรคริสต์มาสเยอะแยะเลยที่เขาว่าจะเอาให้น้องคนนั้นเช็คสแกนเรียบร้อยแล้วเพื่อน แต่ไม่ได้เอาใส่ในรถเข็นนะ แต่ในรถเข็นน่ะ มีของเอาใส่รถเข็นไปเป็นบางส่วนแล้ว เราเข็นออกไปเลยพี่น้อง เข็นออกไปต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้องก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆนี่แหละนะคะเพื่อนอุทาหรณ์นะคะเพื่อนไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกนั้นเพื่อนก็จะมีลักษณะนี้เนื่องจากก็ยังมีคนจนอยู่เพื่อนก็ยังมีคนจนนะคะ การขโมยก็จะมีเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆขอบคุณเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถ้าใครมีข้อมูลอะไรดีๆนั่นเพื่อนอยากจะมาแชร์สู่ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถแชร์กันได้นะคะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวเราถ้ามีคลิปดีๆเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ